ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการคุยข่าวเช้าออกอากาศผ่านทางสถานีวิทยุกระจายเสียง เก้าหนึ่งเก้า หน่วยบัญชาการทหารพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทย กับดิฉันชัชลัยแสงสว่างค่ะ กลับมาพบกันนะคะเป็นประจำทุกๆวันแบบนี้ พร้อมกับนำภารกิจของหน่วยบัญชาการทหารพัฒนา มาบอกเล่าบอกกล่าวให้กับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังได้รับทราบ ถึงการลงพื้นที่ในการดูแลช่วยเหลือพี่น้องประชาชนนั่นเองค่ะ สำหรับวันนี้ภารกิจจะลงกันไปปฏิบัติในพื้นที่ใดเชิญติดตามค่ะ สถานีวิทยุกระจายเสียง เก้าสองหนึ่ง สำนักงานพัฒนาภาค ห้า หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา และหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ ห้าสาม สำนักงานพัฒนาภาค ห้า หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ได้จัดกำลังพลชุดช่วยเหลือประชาชน ร่วมกับองค์การบริหารส่วนตำบลทุ่งชัย ดำเนินการฟื้นฟูสภาพแวดล้อมหลังเกิดสถานการณ์อุทกภัย โดยนำกำลังพลขนย้ายสิ่งของ และทำความสะอาดบริเวณโดยรอบ ณ วัดป่าพิมลมังคลาราม บ้านโนนแดงโนนม่วงหมู่เจ็ด ตำบลทุ่งชัย อำเภออุทุมพรพิสัย จังหวัดศรีสะเกษนั่นเองค่ะ ต่อเนื่องกันที่ภารกิจต่อไป หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สองห้า สำนักงานพัฒนาภาค สอง หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา จัดกำลังพลจิตอาสาพระราชทาน ร่วมกับผู้นำชุมชนและประชาชนในพื้นที่ ตำบลสะไคร เข้าดำเนินการปรับปรุงซ่อมแซมที่อยู่อาศัยของนางทมขามเชษฐ์ อายุ แปดสิบสี่ ปี ประชาชนกลุ่มเปราะบางและผู้ยากไร้ เพื่อให้พร้อมส่งมอบในกิจกรรมบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ โดยแม่บ้านสำนักงานพัฒนาภาค สอง หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ณ ตำบลสะไคร อำเภอสะไคร จังหวัดหนองคายนั่นเองค่ะ ต่อเนื่องกันที่ภารกิจต่อไป หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ ห้าหนึ่ง สำนักงานพัฒนาภาค ห้า หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ได้จัดกำลังพลจิตอาสาและชุดบรรเทาสาธารณภัยเคลื่อนที่เร็ว พร้อมยานพาหนะ ร่วมกับผู้นำชุมชน ดำเนินการฟื้นฟูสภาพแวดล้อมหลังเกิดสถานการณ์อุทกภัย โดยร่วมกันทำความสะอาดบ้านเรือนสิ่งสาธารณประโยชน์ วัดโรงเรียน รวมทั้งเก็บและกำจัดขยะที่มากับน้ำท่วม เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนให้กับประชาชน ณ บ้านดอนว่านหมู่ที่เก้า ตำบลหัวตะพาน อำเภอหัวตะพาน จังหวัดอำนาจเจริญนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราไปพักฟังเพลงจากทางสถานีกันสักครู่ค่ะ